สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ ตอนนี้พี่งามค่ะ ไปแห่งานก็ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ไปกับรถของเรานะคะ รถของพ่อพลายนะคะ
เอา
พี่มงคลก็ออกเดินค่ะ ออกเดิน วันนี้ก็ มีนอนนะคะ มีนอน 2-3 ครั้ง แต่ว่า ถ่ายออกมาก็ไม่เละนะคะ เริ่มจะเป็นก้อนค่ะ แต่ยังมีเมือกอยู่นะคะ
ไม่น่าจัง
เอาอะไรนุ่น โอ้พี่งาม โอ้พี่งามลงจากรถนะคะ ก็จะมาเทียบที่กองเนินนะคะ กองดินที่เป็นเนินจะได้ลงง่ายๆ ฝนตกไหมจิ
โอ้เอตากฝนแล้ว
เอาให้ตักฝนฝนตกบ่
ตก จากส่งแก้วมา
เพราะว่ารถของคุณอายังไม่เสร็จนะคะ รถอาไม้ยังไม่เสร็จ โอ้ ควานสั่งบอกว่าโดดโดดเลย
ยกล้อ ยกล้อเลยครับ ยกล้อนี่ยกล้อ ยกล้อดู ยกล้อลงเลย ไม่ใช่ยกล้อตัวนี้ ยกล้อชูนยกล้อรถลง ครับเรียง ครับลุง ยอลง ครับดี
ฝนตกแรงไหมควันเลน ฝนตกแรงไหม
เสื้อผ้าอยู่ครับผม
โอ้เปียกเสื้อผ้าอยู่ วันนี้เป็นโชเฟอร์นะคะ พาพี่งามไปแห่งานนะคะ พี่ปามก็พาพี่มงคลกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ไปเดินไม่ไกลนะคะให้ออกเดินนะคะ
มันยืดเส้นยืดสายนะครับ
ยืดเส้นยืดสายนะคะ อาการดีขึ้นกว่าเมื่อตอนเช้าเยอะนะคะ
ดันกินแล้วครับเริ่ม
พี่ปามบอกว่ามีแบบว่า เวลาเดินก็ ขัดนะคะขัดไปกินหญ้าดันไปกินหญ้า
เวลาอยากให้กินไม่อยากกินนะ เวลาให้เดินนี่แวะอย่างเดียวเลย
อีกบอกปาม
มือมากเลย
ฮะ
ยังไม่อึครับ
ยังไม่อึนะคะแต่ว่าอึเป็นก้อนนะคะแม่
ถ้าให้กินแบบเต็มกระเพาะหน่อยก็ จะอื้ออีกครับแต่ยังไม่กล้าให้กินครับกลัวเขา
ยังไม่ให้กินเยอะนะคะ
ค่อยๆให้กินไป
ให้กินทีละน้อย ครั้งละน้อยนะคะ
เลยใส่ลงไปเลย
ตัดออกมานะ
ก็จะ
อะไรไม่มา
ให้เพียงคนมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะว่า
ลุย
<coughs> ที่ลุงช้าง
ปูนขาว
<coughs> ก็จะให้
ฆ่าเชื้อ
พี่มงคลอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ชอบคืออา ฮะ
ส่วนที่โรงช้างก็คือ
กดเดือโอ้
ฆ่าเชื้อก่อนนะคะใช้ปูนขาวนะคะโรย ไว้ก่อนนะคะ ก็วันนี้ฝนคงจะไม่ตกนะคะ
ถ้าตกก็ว่าจะย้ายเข้ามามัดขึงโซ่เสนี่แล้วมัดไป
ถ้าตกคือ
เตรียมแผนสำรองไว้แล้วครับ
พี่ปามว่าเตรียมไว้แล้วนะคะว่าจะย้าย เนี่ยค่ะย้ายมาอยู่ที่โรงรถนะคะของพ่อเสกนะคะ
เดี๋ยวเอาโซ่อีกเส้นหนึ่งมาขึงตรงกลางแล้วมัดไว้ตรงกลาง
มาอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วนอนตรงนี้พอดี นอนเฝ้าตรงนี้พอดี
ก็ มาเฝ้า พี่ปามก็นอนเฝ้านะคะหลายคืนแล้วนะคะ เขาจะมาอยู่ตรงนี้นะคะถ้าฝนตก
แต่ฝนตกอยู่ข้างนอกลืม
ถ้าฝนไม่ตกก็ ให้อยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีนอนนะคะนอน แต่ก็ที่นอนนี้เขาน่าจะเพลียนะคะเนาะปาล์มเนาะ
อยู่น้ำบ่
ให้นอนพักเอาแรงนะคะ
เพราะว่าให้กินเกลือแร่ไปแล้วก็ก่อนออกเดิน
ก็ให้กินเกลือแร่นะคะก่อนจะพาออกเดิน
เยอะอาไปดีไปเลย
หายเร็วๆนะพี่มงคล ถ้าเขาไม่สบายก็เป็นห่วงนะคะ ทุกเชือกนะคะ ถ้าไม่สบาย เราเลี้ยงช้างก็เป็นห่วงนะคะ ขอให้เขาหายไวๆหายเร็วๆ
ปุ๊บคืออะไร กว่างลงน้อย กว่างลงน้อย
ก็สูบนะคะ สูบลงนะคะ พี่มงคล
เห็นซี่โครงครับ
โอ้มันสู้แค่15 วันเนาะครึ่งเดือนอะเนาะ
3 อาทิตย์เลย
แค่ครึ่งเดือนอะ โอ้30เหรอ21 วันอ่ะเนาะ
3อาทิตย์ ก็ตั้งแต่กลับมาจากแห่งานอยู่101 3 ตัว
21 วันอะแต่30 21 วันเนาะ37 21จนครึ่งเกือบเดือนหนึ่งเนาะ
เกือบเดือนแล้ว เพราะว่าเขาเป็นหายเป็นหาย ก็
ก็เป็นว่าจะหายก็เป็นอีก
หายก็
จะหายก็เป็นอีกนะคะ
อันนี้เป็นนานสุดใช่ไหม
โอ้ครั้งนี้นะครับ
นานสุดเลย
อย่างมากก็อาทิตย์หนึ่งครับที่เคย
ธรรมดานี่ช้างเขาเสียประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผมแต่นี่
ปกติก
ไป็
ถ้าท้องถ่ายท้องก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
40วันเนาะ
แต่พี่มงคลนี่ยาวเลย
นี่ปาไป เกือบเดือนนะครับนี่ ครับคนนี้ก็โอ้สู้เลย <laughs> ครับคนนี้สู้เลยครับผม
เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่กินนะครับเขาถ่ายท้องปุ๊บพอเขาจะดีขึ้นเขาก็เริ่มกิน เริ่มกินแรงพอกินแรงปุ๊บ
กินดี
กินดินเขาก็ มาไม่กินหญ้าอีกแต่มีรอบนี้นะครับเขา ไม่กินหญ้าประมาณ เกือบ3 วันครับจะยืนดูแต่หญ้าเฉยๆเลย ใช่บ่นี่ป่วยบ่
<laughs>
ตามีตาสดใสอยู่นี่
คือเขาถ่ายท้องแต่ว่าเขากินนะคะ พี่มงคล
อันนี้ตาสดใสอยู่นี่
ใช้ก่อนเมื่อเช้า
เมื่อเช้ายืนพิงเสาเลย
เมื่อตอนสายๆนี้พิงเสานี่เลยนี่ ยืนพิงเสาเลย
นี่สดใสอยู่นี่
แต่พอ
พิงเสาแล้วก็มือตก
ฮะ
ประมาณสัก
สงสัย ว่าไปมันอีกพูด
ประมาณ4 โมงเนาะ ฟาร์มเนาะประมาณ4 โมงก็เริ่มอาการเริ่มดี
สงสัยดูโมมาสงสัย ดูโมมาแล้ว ถูกหรือไม่นี่ดีขึ้นเลย
ดูท่า ดูลูกตา
ตาเนี่ย
ตาโตแล้วนะคะตาโตแล้ว
ตาโตเลย ตาใสเปรี้ยวเลย ดีขึ้นเลย
มองหาของกินนะครับ นั่งกินแต่หญ้า
หายเร็วๆนะพี่มงคลนะ เริ่มจะ อยากกินนั่นอยากกินนี่แล้วนะคะ
อยากให้กินอยู่ครับแต่กลัวเขาท้องอืด
ใช่ค่ะ เพราะว่า
เราต้องให้ค่อยๆให้กิน
ค่อยๆให้กิน กินเยอะไม่ได้
กินทีละน้อยทีละน้อย
กินทีละน้อย
นี่
นี่
เนาะ
ถ้าปกติ
มันงวงใส่นี
<laughs> ถ้าปกตินี่ม้วนงวงนะคะ
่ ไปทายาให้ตอนเช้ายังจำไม่ได้หรอ
ขนาดนี้ ยักษ์บ่
เฮ้ย
โอ้ปลาข้างมันนองในกอดเจียว โบกตัวหนึ่งเลยอีกตัวหนึ่งอ่ะ วิ่งมาทางหนึ่งอีกทางหนึ่งเล่นอีกโอ้
เด็กๆเด็กๆเด็กๆกรี๊ดกราดวันนี้
หัวจะปวด
เด็กๆกรี๊ดกราดเลยวันนี้
อยู่บ้านคนเดียวเลย
นี่
ช้างป่วยก็พอช้างป่วยพ่อใหญ่ก็สู้ฟันกันอีกโอ้ไม่รู้จะไปทางไหนก่อนครับวันนี้
แล้วก็ผัดกันดูเนาะฟาร์ม
ครับ ไม่กล้าทิ้งเขาไว้นะครับ
ค่ะก็เป็นกำลังใจให้พี่มงคลนะคะหายเร็วๆนะ เนี่ยถ้าปกติของเขาต้องเป็นแบบนี้นะคะนี่
ต้องยืนลำ
ใช่ต้องรำ
เหมือนทองคำเลย
ต้องยืนโยกแบบนี้
ทองคำไม่ใหญ่เหมือนกันครับผมนี่ ถ้าไม่ลำเนี่ยผิดปกติเลยถ้าไม่ลำ
การดูง่ายค่ะ
แต่เมื่อเช้านี้โอ้วางมือพิงเสาอย่างเงี้ย โอ้
ก็ดีขึ้นนะครับผมดีขึ้นตามระดับนะครับผม ขอบคุณแฟนคลับ FC ทุกท่านทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้
ขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะคะที่
สิริมงคลนะครับผม
เป็นห่วงนะคะพี่มงคลนะคะตอนนี้ก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ อึแล้วค่ะอึแล้ว
ถ้าอึแบบนี้เรากล้าโยนอาหารให้กินต่ออยู่ ถ้าเขาไม่อึเรายังไม่กล้าให้กินครับว่าท้องเขายังใหญ่
ไปดูอึ เป็นก้อน ให้ตาม
เอารู้ เป็นก้อนโอ้เป็นก้อนแล้ว
เป็นก้อนแล้วนะคะนี่ เป็นก้อนก็เมื่อเช้าเนาะปาล์มเนาะ
เป็นก้อนตอนเช้าครับ วันนี้เป็นก้อนเต็งเมือก
แต่ยังมีเมือกอยู่นะคะ
ว่าให้กิน อาหาร
นี่ค่ะยังมีเมือกอยู่
ก็ยังดีกว่าเขาไม่อื้อครับ ถ้าไม่อื้อนี่ไม่กล้าโยนอาหารให้กินครับ